Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ช่อง SPORT FAN99 นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้เราจะไปที่ฟุตบอลยูโรป้าลีกกลุ่ม H ครับรอบ หก นะครับเป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอดินาโมซาเกร็บครับคู่นี้แข่งตีสามนะครับ สนามก็ลอนดอนสเตเดียม กรรมการเป็นชาวอิตาลีนะมาริซิโอครับมาเรนี่นะฮะผลงานแค่เจอกันมาหนึ่งเกมนะเป็นเวสต์แฮมทำได้ดีกว่าชนะมาได้นะครับ วันนี้มาเล่นในบ้านด้วยนะไม่ธรรมดานะเวสต์แฮมนะฮะโอ้โหในบ้านแข็งแกร่งเหลือเกินหกเกมหลังซาเกร็บก็แพ้สามชนะเกมเดียวนะเสมอสองฟอร์มไม่ดีเลยนะส่วนเวสต์แฮมก็หกเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองถือว่าเวสต์แฮมในบ้านนะสุดยอดจริง เวสต์แฮมไม่แพ้หกเกมในบ้านแล้วนะครับส่วนแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมาก็เวสต์แฮมไปเยือนชนะมา สองศูนย์ นะพอดีคำเลยนะวันนี้ต่ออีกอะดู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 สามเกมหลังเวสต์แฮมชนะเชลซีด้วยนะ <laughs> แล้วก็มีเสมอไบรตันนะแล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สองหนึ่ง ถือว่าสู้ได้ดีนะฮะ ส่วนดินาโมซาเกร็บเนี่ยแพ้นะไฮดุก สองศูนย์ แพ้ริเยก้านะครับ สามหนึ่ง แล้วก็มีชนะนะเกมเดียวนะฮัก ซีบีนิกนะฮะก็ สองหนึ่ง นะฮะมาดูคีย์กันหน่อย โมฮัมเหม็ดซาอิดนะห้าและสามประตูหืมเคนไรท์นะครับมิเคเอลอันโตนิโอนะแต่ละหนึ่งประตูแล้วก็เป็นอันดิกนะเดโมลินโก้นะครับก็ถือว่า เวสต์แฮมเขาทำประตูค่อนข้างหลากหลายนะครับยิงรวมกันแล้วก็ประมาณสิบลูกได้นะครับมาดูทีมเยือนกันหน่อยซาเกร็บก็ถือว่ารายการนี้ไม่ธรรมดานะโบโน่เพชโควิชนะฮะห้าและสามประตูแล้วก็เป็นอาร์ดิสคอนเน่นะครับชาวสโลวาเกียนะ ก็ยิงรวมกันแล้วประมาณแปดลูกนะถือว่าใกล้เคียงกันอยู่แต่เวสต์แฮมดีกว่านะครับโอเคไปดูราคาน้ำคู่นี้กันหน่อย เวสต์แฮมเจเรโบซาเก็บราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสาม กดต่ำแล้วกันฮะราคาไหลลงนะ ส่วนแฮนดิแคปเย่าเยือนเนี่ยเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกอ่ะอยู่ราคาปปก็ได้นะปปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะอืมลุ้นได้นะครับ เจ้าบ้านก็ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะแล้วก็ทีมเยือน สามจุดเจ็ดห้า ไหลขึ้นนิดนึงนะคู่นี้คิดว่าเวสต์แฮมเล่นในบ้านชนะนะครับจัดได้เลยที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเลยฮะ ส่วนคู่ที่สองเราจะไปที่ยูโรปาลีกกลุ่ม E นะรอบหกเป็นหมักเซยนะฮะเจอโลโคทีฟมอสโกครับคู่นี้แข่งตีสามครับสนามก็ออเรนจ์นะเวโลโคมนะครับกรรมการเป็นชาวสกอตแลนด์วิลเลียมคอลัมนะฮะผลงานเจอกันมาหนึ่งเกมก็เสมอกันมานะหกเกมหลังมอสโกก็ แพ้สี่เสมอสองไม่ชนะใครเลยนะฟอร์มแย่มากนะครับส่วนหมักเซยหกเกมหลังก็เสมอสองชนะสองแพ้สองครับถือว่าใช้ได้นะครับ มอสโกไม่ชนะหกเกมหลังสุดนะแล้วก็แพ้ต่อกันถึงสี่เกมนะผลงานช่วงหลังเจ้าบ้านนะหมักเซยก็มีแพ้ หนึ่งสอง นะครับแล้วก็ชนะน็อง หนึ่งศูนย์ ชนะทัวร์ หนึ่งศูนย์ ถือว่าใช้ได้นะ ส่วนมอสโกก็แพ้ ศูนย์หนึ่ง แพ้ สามหนึ่ง แล้วก็แพ้ลาซิโอ สามศูนย์ ฟอร์มไม่ดีเลยว่ะ นะมาดูคีย์กันหน่อยโอ้โหพอกันเลยว่ะยิงกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเอาเจ้าบ้านก่อนไปไหนอเล็กอะอเล็กมิกลิกนะน่าจะอ่านมานี้นะ พวกชาวโปแลนด์แล้วก็ชาวฝรั่งเศสนะดิบิตี้นะปาเยส อ๋อไอตัวนี้ตัวแสบไอตัวนี้ โอเคก็ยิงตรงกันประมาณห้าลูกนะ ส่วนของมอสโกก็ยิงได้สองคนนะคนละหนึ่งประตูก็สองลูกครับดูแล้วมักเซยดีกว่านะครับเล่นในบ้านด้วยครับนะไปดูราคากันคู่นี้ราคาเปิดมาสกอร์สูงสามลูกลองเลยกดต่ำกดต่ำส่วนเจ้าบ้านต่อหนึ่งลูกผมคิดว่าได้อยู่นะอืมอยู่มักเซยหนึ่งลูกครับราคาเจ้าบ้านไหลลงอีกนะคิดว่าไม่น่าพลาดอะไรครับมักเซยนะถ้ายิงได้ไวเผลอๆไหลหลายลูกนะแต่คิดว่าโดยรวมแล้วน่าจะจบได้ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ นะครับจัดได้เลยที่โอลิมปิกมักเซยนะครับในบ้านด้วยนะครับทีเด็ดสองตัวคู่แรกก็เวสต์แฮมในบ้านนะปอปอนะคิดว่าไม่แพ้หรอกนะต่อให้โรเตชั่นทีมก็มีโอกาสชนะสูงนะครับส่วนคู่ที่สองมักเซยฟอร์มดูดีกว่าเยอะเลยนะน่าเชียร์เหลือเกินครับจัดได้เลยที่โอลิมปิกมักเซยนะฮะ ก็สนใจเชียร์บอลแบบนี้ฮะดูบอลฟรีสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้ครับบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนครับยังไงก็ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยสวัสดีครับ